ครับ บอกว่าถ่ายไว้ครับ น่าถ่ายไว้ ผมก็ลืมแล้วว่าเป็นอะไรนะ ครับ ลืมจริง คืออะไรวะ มันไกลดีกว่าไป โอ้ไกลค่ะ ไป ครับเปิดแล้วนะ มันคืออะไรวะ ไม่ใช่กันสารออกไป คืออะไรวะ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ก่อนนะครับ มันคือ ไอ้ผ้าม่านมูลี่นะครับ ใช่ไหมเขาเรียกอย่างเงี้ย มูลี่ รับแสงนะครับ100 กว่าบาทนะครับ นี่เป็นสีดำมั้ง ดีนะที่เขามาส่งอีกรอบ แต่จริงผู้จัดส่งมันก็น่าจะเขียนที่ ที่อยู่อะไรเงี้ย ไม่เป็นไรหรอก เขาถึงเอาให้โชว์ไง โอเค น่าจะ work นะ ติดตั้งไม่เป็นว่ะ ไป ติดตั้งกัน